วันนี้พิมจะพามาทำเมนูดับร้อนค่ะ เป็นเมนูหวานเย็นนะคะ เมนูในวัยเด็กที่พิมชอบมาก สมัยก่อนชอบไปซื้อที่หน้าโรงเรียนถุงละ 1 บาทค่ะ ไหนใครเคยซื้อกันกี่บาทกันเอ่ย ขั้นตอนแรกก็จะต้มน้ำร้อนนะคะ ต้มทีใช้หม้อ2ใบเลยค่ะ ใบหนึ่งจะผสมน้ำหวาน อีกใบจะต้มสาคูค่ะ ตอนแรกพิมก็ซื้อหม้อมาแค่ใบเดียวนะคะ แต่พอใช้แล้วถูกใจก็เลยจัดมาอีกใบซะเลย พอน้ำเดือดก็เอาน้ำส่วนที่จะผสมน้ำหวานไปพักไว้ให้เย็นแล้วก็มาต้มสาคูค่ะ ต้มสาคูเสร็จน้ำที่พักไว้ก็เย็นพอดีเอามาเทใส่ถ้วยที่เตรียมไว้ค่ะ แล้วก็เติมน้ำหวานลงไป พิมจะทำ3สีนะคะ สีแดง สีเขียวและสีชมพูค่ะ สีชมพูได้มาจากน้ำแดงผสมนมข้นหวานนะคะ ส่วนความหวานให้ชิมเอานะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ พอได้ครบทั้ง3สีแล้วก็มาบรรจุใส่ถุงกันนะคะ พิมพ์ใช้ถุงร้อนใสขนาด 3x5 ค่ะ บางถุงพิมพ์ก็จะใส่สาคูนะคะ แต่บางถุงก็จะไม่ใส่ค่ะ เพราะว่าหลานบางคนไม่ชอบทานสาคูนะคะ มัดปากถุงยังไงก็ได้นะคะ